จ้าจ้า ขอเสียงแม่ครัวหน่อยจ้า สู้เขาเด้อแม่เด้อ
โกลนโอ้ยยังไงโกลนนอมน้ำปรำดี โกลนโอ้ยยังไงโกลนนอมน้ำปรำอักเมาโอเตอร์นำโดยเพียงจักสันยา อังแกกน้ำไตรสรงเนียงในกาลยาเอเอเอ อังแกกน้ำไตรสรงเนียงในกาลยาผมเปียกเวียจาแดดบานวันนึง
เท่าเทียมกันกันแล้วกันนะจ๊ะ มาที่นี้หนึ่งร้อยกิโล
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม คลิปนี้พามาชมบิ๊กทวีชัยนะครับ
ไป ใหญ่ร้อยกิโลเหมือนกันนะฮะ
บิ๊กทวีชัยโปรโมชั่นนะครับ
ทำบุญร่วมกันกันแล้วกันนะครับ
โดยจันปลาสดครับ
เป็นงานฉลอง
เสียจันเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ เรามาชมครับคลิปนี้นะครับมีการเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงนะครับ ชุดขุมกำลังใหม่นะครับจริงๆเปลี่ยนมาตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วนะครับแต่ว่าไม่ได้จังหวะ มาถ่าย สักทีนะครับ มาชมกันครับว่าขุมพลังใหม่ของ บิ๊กทวีชัยนั้นคืออะไรนะครับ ใช้ของอะไรนะครับ แล้วน้ำเสียงจะต่างเดิมต่างจาก ตัวเดิมไหมครับ เดี๋ยวมาลองฟังกันเลยนะครับผม
อ่ะจัดหนักจัดเต็ม
มาชมกันเลยครับ
งานขึ้นบ้านใหม่กันแล้วกันนะฮะ สำหรับในวันพรุ่งนี้
เอาอำเฮยเนียงอำกระหม่อม
อาจารย์โอไปทำการแสดงอยู่ที่
อย่างหน้าบองเอ้ย
ตำบลหลักเขต
อำเฮยเนียงอำกระหม่อมอำ
รู้สึกว่าเสียงแพ้เงินเจ้าภาพ
สู้เดินยำโอ้ยไปอำมาบานบาง
งานไม่เยอะหรอกแต่ทุกวัน
กำลังมองดังมาปูรมวยยังไงมิตรนอปานฉลอง
เมียจะเดินเพอะหนา
อามาเมา
ขุมกำลังใหม่ของทางหน่วยก็เป็น ประดิษฐ์นะครับ ที ห้าพันห้าร้อย นะครับ ทั้งหมดแปดแท่นนะครับผม ก็ยังคงวอเทคอยู่นะครับสี่แท่น แล้วก็ ประดิษฐ์ Royal L สองพันสี่ นะครับอีกสองแท่นนะครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้สวยๆด้วยกันแล้วกันนะคะ กินส้มจับเด้อจับบ้อง เริ่มเต้ามาเฮ้ยออกจากรุ่น เอเอ เรื่องโกนประสานแม่ก็แม่เน คือเธอเนี่ยเก่งมันลวง แต่มาแกต้องนาช่วงเมียเมียในเรื่องของเอกสามไงนะ ขอบคุณค่ะ จัดงานสองร้อย
อ่ะจัดตามคำขอกันแล้วกันนะครับท่านขอมานานแล้วต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะฮะ
แก้วฟังเพลงไว้นี้นะฮะ ซ่าซ่า ฮิฮิสำหรับวันนี้เรามีการถ่ายทอดสดท่านใดที่ไม่ได้มาเปิดดูได้ทางช่องจอมนะครับ ไอ้ยามองเพอเกิดพงแล้ววัดนามวงเมียนแก้วมุยมองเพอเกิดพงแล้ววัดนามวงเมียนแก้วมุยสมจะนังน่ารักคุยจะมาลังปรุยแล้วเอาเมียนแก้วมุยเพอมาเลยมาผูกแก้วนอเนียงนอเจ็ดตนอขมาดจามเอ่ยแก้ว กินเหล่าลายคนเหล่าพอหน้ามนแก้วมีใบเดียวเองกินเหล่าลายคนเหล่าพอหน้ามนแก้วมีใบเดียวกว่าจะถึงร่มนั่นจริงเขียวแก้วใบเดียวกินหลายคนเอารอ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 ยกถนอรอแก้วหน้ามน ฮึบฮึบไอ้ยะยะไอ้ยะยะ สู้เขาไม่ไอ้เตารีดสู้เขา ว่ายังไงสาวเสื้อแดง ไอ้ยากินเหล้าลายคนเหล้าพอน้ำมนแก้วมีใบเดียวเองกินเหล้าลายคนเหล้าพอน้ำมนแก้วมีใบเดียวกว่าจะถึงรำนั่นนะจริงเชียวแก้วใบเดียวกินหลายคนเอารอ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 ยกถนอนะเบิกจ้าต่อเลย เอายกจังหวะขึ้นกันนิดหนึ่งกันแล้วกันนะฮะ เสื้อ ฮีฮีจ้า ใครไม่สนุกก็ช่างสนุกแม่งคนเดียวเลย ฮิฮิ ฮาเอ ฮาเอ ฮาเอเอน้องไม้ว่าไง ทับเฮยเนียงทับอากระหม่อมทับเฮยอาเนียงทับอายะทับโอยอาเนียงทับอากระหม่อมทับเฮยเนียงทับกันหลับนางเรนมาสลับเอาหมอลำอาบจัดสไร
ยืนน้องให้ยืนน้องให้ยืนน้อยยืนน้อยยืนนวลเอ้ย
อาจัดมวยน้ำมันอายุกันหลับนางอยู่อาดัลลาใบออทาจัดมวยอามันอายุกันหลับนางอยู่ดัลใบเอาหมอลำอาบจัดสไรมาหน่อยสไรมาบ้านก
ยืนน้องีให้ยืนน้องให้ยืนน้อยยืนน้อยยืนนวลเอ้ย
ภาษาเนียงบานาโมบอกกันลัทนามารำปีเนียงบานโอออกตารำเปิดบานก็ตรุงสดายกรอยบักจะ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 เออเออเออ เอ้ย ซ่า ฮะเอ ฮะเอ ฮะเออเออ เอ อากอเอ้ยกอไก่อาคอไข่อยู่ในเราคอขวดของเราคอควายเข้านาคอคนครึ่งข้างคอระฆังข้างว่างองูใจกล้าจอจานชายดี
หยุดหน่อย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 
อาชอชิงอตีดังอาชอช้างวิ่งหนีอาโซโซลามติงและชอกระเชือคู่กันอายอหญิงโซภาดอชดาสวมพลนาตประตักหุ่นหันทอทานเข้ามารอ
หยุดหน่อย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 
ตอนนักพุทโธหน้าข่าวอาทอพุทธาวาเดินยองอานอนในนาไม่มองอาโดเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าล่างตุงทอทุงแม่คนทอทหารอดทนละทอทงคนนิย
หยุดหน่อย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 
ม นอนหนูควักไฟอาบใบไม้ทับทมปอปลาตากลมพอพื้นทำรังฟอฝ่าทนทานพอผ่านวางจังพอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ
หยุดหน่อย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 
มอมาคึงคัง ยา ฮิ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  อันจริงกันไม่เรื่องสัน ปรีงอยนอปรีงกระหม่อมปรีงอยนอปรีงปรีงอยนอปรีงกระหม่อมปรีงอยนอปรีง ชีวิตเนื้อลิงอ้อยเตะไม่เอาสรูละเอ้ยไงเนี่ยขมเอาโมกแม่ก็ไม่ถ้าเตือนปูล ไงเนี่ยขมเอาโมแม่ก็ไม่เตือนปูล อ้อยแต่คนสรูละจุ้มจริงเฉวงสะดำ งาหอยเนี่ยงากระหม่อมงาโอยโอนงา งาโอยโอนงากระหม่อมงาโอยโอนงา คนยาวแม่นานึงไงละว่าโบเปลง เง จังโกงจังกานึงไงจังก้อยจังเก่ง จังโกงจังกากระหม่อมจังก้อยจังเก่ง เนี่ยละบุและนั่นนั่นนั่นนะสไลทมนะ เง ฮิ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  ซาฮิ สารเครือว่า អូនេះពីការអានកាញ់សាក្រវ៉ានឹងអើយពីការអានកាញ់មុំដែលបងស្រឡាញ់នឹងអើយនឹងបានបាត់ទៅគេអើអើអើយនាងបានមកបងកន្លះថ្នមរំពីនាងបានមកបងកន្លះថ្នមរំពីនាងឯងបានគីនឹងអើយគក់ទ្រូងស្ដាយក្រោយណាអើអើយយ៉ាវไป ซาซา เงยเนียงตูกระหม่อมตูโอยเงยเนียงตูแล้วกระหม่อมตูโอยเนียงตู โอยเนียงตู ญาปูญาพอเนียงญาปูโอลาบางเงยเนียงเงยปูเจียงทนามประไดนำรูรติ เสตามอะไรตูใจบองพองทนามเจประบองพอง ไอ้เจ้ามันเตือนฮิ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 เออ อย่างไงเนียงยางกระหม่อมยางโอยเนียงไงเนียงยางกระหม่อมยางโอยเนียงไงเนียงยาง ปีนากระหม่อมเนียงบานเนียงไงปีนาเนียงบานปีใหญ่ระไม่ใสบานเนียงไงปีตาเนียงบานเนียงไงปีนาเท่งปะเท่งปะเท่งปะเนียงไงกันจ้าละอปีเนียงไงกันจ้าละอปี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างนาก็บอยบอยเจ้าแม่เวีย จันเจกอยเนียงอยเด็กอยเนียงอยรือเนาวันเนียงอยเด็กอยเนียงอยรือเนา เต้าเนียงเต้าเอนากระหม่อมนางเต้าเนียงอยเอนาเนียงนางเต้าอังกฤษกระหม่อมนางเต้าอเมริกาเทปะเทปะเทปะเนียงอยปะเทปะเทปะเนียงอยมันทาเออสไรเลยเนียงอยมันทาสไรเลย ไหวเป้งอ่อยอะไร แทงไม่บัง
ชั่วแบบ รับได้เลยแต่มาชั่วเลยชั่วแบบ
ยาวไป โอ้จับตะยางกับไปจูเลย
ขอบคุณอย่างมากมายเลยครับคุณพี่สำราญครูสารามพร้อมครอบครัวนะครับ คุ้มโคกไพรครับตำบล สนวนนะครับอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์เป็นงานขึ้นบ้านใหม่ก็แล้วกันนะครับขอบคุณท่านผู้นำชุมชนด้วยก็แล้วกันนะฮะท่านผู้ใหญ่บุญทิพย์ ยาวไป ขอบคุณพระยาผู้ประสานงานด้วยก็แล้วกันนะฮะ วันนี้ในเรื่องแรกของเรา ตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ สำหรับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก อยู่ที่อำเภอแคนดงก็แล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณมากมายเลยนะครับที่ติดตามผลงานของเราทีมงานบิ๊กทวีชัยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพด้วยกันแล้วกันนะฮะ ด้วยความห่วงใยจากทีมงานบิ๊กทวีชัยนะครับ
She's sweet but a psycho, a little bit psycho. At night she's screaming, I'm my, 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 my. Oh, she's hot but a psycho, so left, but she's right though. At night she's screaming, I'm my, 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 my. Make you curse, see your blessing.
ก็แล้วกันนะครับ ขอให้ท่านเจ้าของบ้านใหม่นะฮะมีความสุข สกเอ่ยสกสารสกอภูมิสถานสกสารจิตตุ สกเมียนเมียพระโยสะมมุกสกอะตังสรกสกอิดตังวัล ปูรใบประกาศอาร์เซรสาลดำกลทงไงในทงไงเจียเปลี่ยรือปีน เตียวดาร์ออยใจ โอ้เนี่ยส่งมันตรึมแล้วมามีรมัดหอย พอดียังจีเลือด ท้ายสุดสุดท้ายกันแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านเจ้าภาพนะครับคุณพี่สำราญและครอบครัวนะฮะ จงมีแต่ความสุขและความสุข คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ไปซื้อเอาที่เยาวราชก็แล้วกันนะครับพี่ <laughs> เสกว่าใจเอียงอยู่มาเลิงออย และที่ขาดตกบกพร่องไม่ได้ ขอบคุณท่านผู้นำชุมชนหรือท่านผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บุญทิพย์ด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ ขอบคุณมากมากเลยนะครับ ขอบคุณไปยังแม่ครัว ที่จัดหาสำรับกับข้าวเป็นอย่างดี โดยเฉพาะสลอตรับ กระผมดีเจโอม และดีเจบูธ จะได้เวลาไปจากกันด้วยรอยยิ้ม หวังว่าโอกาสหน้าเราจะเจอกันอีกนะฮะ ขอบคุณไปยังผู้ประสานงานด้วยกันแล้วกันนะครับ ลังเอ กับลังวุฒิ ขอบคุณมากมายเลยนะฮะ จากใจบิ๊กทวีชัยก็แล้วกันนะครับ เวลาหมดหมดเวลา ดีเจจะกล่าวคำว่า จะอำลาไปนอนแล้ว พรุ่งนี้ต้องไปทำพิธีให้เขา อยู่บ้านหลักเขตตอนเช้า สนใจหมอทำขวัญนาคนะฮะ ท่านอาจารย์ฉลองชัยถุยทุมานะฮะ หุย <laughs> หาทวีชัยได้ครบวงจร ยกเว้นสับเปลือเผาศพ เวลาหมดหมดเวลาต้องกล่าวคำว่าขอบคุณครับอย่างสูงเลยนะฮะ